เปิดตัวแบบหล่อเท่เอาวะหลังจากที่ไม่เปิดตัวมานานก็เริ่มมีคอมเมนต์ถามหา <laughs> อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวถึงเจ้า 2 ตัวนี้เลย Astro TV Man กับ d w o m a n นะครับ 2 ตัวนี้เป็นตัว EXCLUSIVE มาใหม่ที่ราคาเรียกได้ว่าแพงพอตัวเลยนะครับ เจ้า Astro เนี่ยราคา 599 Robux และ d w o m a n ราคา 399 Robux นะครับ Astro TV Man เป็น AOE Slowing ก็คือโจมตีกลุ่มแล้วก็เดินช้าใช่ไหม คิดว่าไง คิดว่ามาแทนเจ้า Astro อัปเกรดได้ท่าน Cameraman ได้ปะตัวเนี้ย damage มันดูเยอะกว่านะ ระยะไม่แย่ด้วย แต่ว่า slow รู้สึกจะน้อยกว่ามั้ง ดิวแมนเนี่ย damage เยอะนะ เป็น splash ด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจัดทีมแบบยังไงเดียเอา 2 ตัวนี้ไปเนาะไปรีวิวแล้วก็ตัว buff อ่ะ ตัวทำเงินก็เอาเป็น Titan Printer ไปแล้วกันนะครับ แต่ปกติพี่ไม่ใช้นะ พี่ใช้ซันต้าอยู่ดีเว้ย รู้สึกลง Endless ใช้ซันต้ามันสบายใจกว่า แล้วก็ buff damage DJ TV Man buff ลด cooldown Sheep Clockman นะครับ เออ พี่ได้ Sheep Drillman มาแล้วยังไม่รีวิวเลย <laughs> เดี๋ยวรีวิวในคลิปหน้าแล้วกัน Sheep Drillman นี่กับ Sheep Clockman ตัวไหนดีกว่ากันวะ เดี๋ยวลองรีวิวแล้วค่อยมาเทียบแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็มีเจ้า Sheep Clockman แล้วอีกตัวหนึ่งเอาอะไรไปเดีย ไม่รู้จะเอาอะไรไปวะ ส่วนตัว ถ้าใช้ 2 ตัวนี้ก็เอาเป็น Titan Fan Man แล้วกัน เพราะว่าถ้าช่วยในการผลักก็ตัว spawn จะได้มาเรื่อยๆเนาะ อ่ะ เอาตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ เออ แล้วก็เรื่อง clan นะครับ เรื่อง clan เนี่ยพี่เพิ่ง up level ตอนนี้ก็พื้นที่ว่างอีก 5 คนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้นะครับ ก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวพี่จะไปไล่ชวนนะครับผม ส่วนตอนนี้ก็เริ่มมีคนเลิกเล่นแล้วเดี๋ยวพี่จะเริ่มทยอยเตะออกเหมือนกันนะครับ ส่วนอันดับ clan ไม่แข่งแล้วไม่ไหววะเจอพวกต่างชาติที่เขาแบบบอดไหลจอไม่ไหว อันเนี้ยพวกแต้มน้อยๆเนี่ยหลายคนคือเขาไม่เล่นแล้วแหละ เพราะว่าพี่ขอวันละ 50 แต่ดูทรงแล้วหลายคนน่าจะเลิกเล่นไปแล้วด้วย แต่มันเช็คไม่ได้ไง ก็เดี๋ยวอาจจะเอาออกแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปลง Endless กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ไม่ได้แบบไปไกลสุดนะครับ แค่มารีวิวตัวละครเฉยๆ แล้วลองคอมเมนต์กันมาดูได้ว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับ อ่ะ ขอฝากสปอนเซอร์สักนิดหนึ่งนะฮะ ใครที่อยากจะฟาร์มใน map Toilet Tower Defense และ Five Nights Tower Defense แต่ก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยทุกคนฟาร์มง่ายขึ้นอย่างสบาย 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น Android iOS หรือจะเป็น Windows บนคอมก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะ ไม่ต้องมีคอมมีเพียงแค่มือถือก็สามารถใช้ได้เลยสำหรับ UgPhone นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์ที่ทุกคนสามารถปล่อยบอทฟาร์ม 24 ชั่วโมง จะเปิดกี่ ID จะเปิดกี่จอ จะเปิดกี่ map ก็สามารถทำได้ อย่างในคลิปก็จะเห็นนะครับว่าของพี่มีทั้งหมด 3 ID เลยนะ มั่นใจเลยว่าสายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ โดยราคาเริ่มต้นนะครับอยู่เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น แถมมีให้ทดลองฟรีด้วยกรอกโค้ดเกม22นะครับเพื่อรับโค้ดไปทดลองฟรีได้เลย หรือกดดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มีคลิปทำสอนไว้แล้วนะ ช่วงแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พี่วางเจ้า Titan Printer ก่อนยาวๆนะครับ 5 ตัวละคร แล้วเดี๋ยวเอาให้มันเลเวลตันไปก่อนละกัน ส่วนตัวเนี่ยพี่ไม่ชอบเพราะว่ามันต้องรอเวลาในการเด้งเงินเนาะแล้วก็กินพื้นที่เยอะพอเวลาลง Endless นะครับมันก็เลยแบบดู ขวางทางตัวละครอื่นอะแล้วก็ต้องมานั่งรอเวลาด้วยในขณะที่บางตัวละครมันสามารถ skip แล้วได้เงินไปเลยก็อาจจะดีกว่า แล้วแต่คนใช้แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้พี่ขอตัดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค wave ที่ 17 นะครับ Titan Printer Man ทั้ง 5 ตัวก็เลเวลตันละ มันได้ 3,500 ทุก 30 วิ 5 ตัวก็เยอะนะ แต่ว่าก็เอาจริงๆ มันใช้เวลาพอตัวเลยเพราะมันต้องรอ อีกอย่างคือมันกินพื้นที่สมมติเราไปเล่นทีมตัวใหญ่นี่คือลำบากเลยนะ หรือถ้าไปวางที่อื่นนะครับ มันก็ไม่ค่อยได้ทำ damage ด้วย ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ เอาเป็นว่ามาเดี๋ยวเราเริ่มจาก Drill Woman ก่อนดีกว่าโอ้เลเวลแรก Drill Woman นี่ก็ระยะเอาเรื่องเนี่ย ถือว่า โอ้โห <laughs> เป็นการปล่อยปิ้ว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 เนาะปล่อยสว่าน damage 2,000 ระยะ 30 cooldown 0.25 นะครับ ก็ DPS ต่อวิเนี่ย วิละ 8,000 นะครับ แต่ก็ใช้เงินในการลง 1,500 เลเวลแรกก็เยอะอยู่นะ ใช้ 6,000 ขึ้นเลเวล2นะครับ เลเวล2ดีไซน์น่าจะไม่ต่างจากเดิม damage 10,000 ระยะ 30 cooldown 0.25 นะครับ เลเวล3ดีไซน์เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือมีมือสีแดงเนาะ อันนี้ก็จะมีวงโจมตี 2 วงละ โจมตีเป็น splash นะครับ damage เป็น 16,250 ระยะ 50 cooldown 0.25 นะครับ ก็ถือว่าแรงมากเลย แล้วใช้ 25,000 ขึ้นเลเวล4นะครับ เอาวะใช้เงินเยอะเนี่ย เลเวล4 2 วงเหมือนเดิมนะครับ เอาจริงแอบใช้เงินเยอะนะในการขึ้นเลเวล4เมื่อกี้25,000 เลยเนี่ย damage 27,500 ระยะ 60 cooldown 0.25 นะครับ ส่วนตัวนะ อันนี้คือส่วนตัวพี่มองว่าไม่ค่อยคุ้มกับราคาละกัน 399 Robux พี่รู้สึกว่ามันแอบใช้ยากไปพอตัวเลย ถ้าเทียบกับเจ้าเซเบอร์ไอตัวที่ราคาถูกกว่า ตัวนั้นอาจจะดีกว่าด้วย Saber Mutant Toilet เนี่ยเป็นตัวต้นเกมที่เรียกว่า The Best ใน patch ปัจจุบันเลย แล้วก็ damage ตอนหลังก็ไม่ได้แย่เนาะ ต่อไปเรามาดูเจ้า Astro Large TV Man กันนะครับ Astro Large TV Man เนี่ย ทุกคนคิดว่ามันจะมาแทนเจ้า Astro Upgrade Titan Cameraman ได้ปะพี่อะไม่มั่นใจเลย <laughs> เลเวล1เนี่ย ใช้เงินในการลง 1,000 นะครับ แต่มันมีค่า strength ขึ้นมานะ แต่พี่ไม่รู้ว่า strength เนี่ยคืออะไรเว้ย damage 500 ระยะ 40 cooldown 0.5 slow 0%นะครับ AOE ตั้งแต่เลเวล1นะครับ แต่แคบใช้ 5,000 ในการขึ้นเลเวล2เลเวล2นะครับ ก็ strength 0เหมือนเดิม damage 2,000 ระยะ 45 cooldown 0.25 นะครับ slow 0%ใช้ 25,000 ขึ้นเลเวล3พอเลเวล3นะครับ damage 8,000 ระยะ 50 cooldown 0.2 ค่า strength เนี่ยเท่าเดิมมาตลอดเลยเนาะ แต่เลเวล3นะครับจะมีการ slow เป็น 50%และใช้ 40,000 ในการขึ้นเลเวล4นะครับ เลเวล4 damage 18,000 ระยะ 60 cooldown 0.2 slow 40%นะครับ DPS ต่อวิเนี่ยเลเวลสุดท้ายตอนนี้อยู่ที่ 90,000 แต่ประเด็นคือ 90,000 หมายถึงว่าโดน damage 2 จุดพร้อมกันนะ ก็คือวงใน AOE ด้วยแล้วก็ไอ้วงนอกที่เป็นเป้าหมายเดียวนะครับ ตัวนี้พี่ว่ามัน คาใจเรื่อง strength อ่ะมันทำอะไรได้แล้วเขาก็ไม่มีขึ้นมาด้วยนะเลเวล1-4 คือ0ตลอดเลย ตัวนี้เนี่ยพี่ลองไปอ่านจากคอมเมนต์ต่างชาติแล้วทุกคนเขาเรียกกันว่า horrible unit บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็น trash unit นะครับ ก็เป็นตัวละครที่สร้างออกมาค่อนข้างแย่มากนะฮะ โดยเฉพาะการใช้เงินนะครับ ใช้ตั้งแต่เลเวล1-4เนี่ยทั้งหมด 71,000 ในการอัพขึ้นมานะฮะ รวมถึงวง AOE ที่แคบแล้วก็ไม่กัน stun นะครับ ก็เลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโดนด่าเยอะพอสมควรเลย ยิ่งใน Discord นะฮะนี่คือด่ากันยับเลยตัวเนี้ย <laughs> แล้วทุกคนที่ดูอยู่คิดว่ายังไงกับเจ้าตัว Astro Large TV Man จะสามารถมาแทนเจ้า Astro Upgrade Titan Camera Man ได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์กันมาดูสิ ส่วนตัวเนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบแล้วกัน ประเด็นสำคัญเลยคือมันกัน stun ได้ศูนย์ที่ แล้วช่วงหลังๆมันจะมีบอสไอไก่ยิงเลเซอร์ทั้ง map อะเนาะ อันนั้นคือบรรลัยแน่นอน เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ขอทำการวางตัวละคร buff แล้วเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ wave 56 เดี๋ยวเรามาสรุปหลังจากรวม buff กันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่ได้ buff ของ DJ TV Man กับ Chief Cogman นะฮะ ก็แต่ละตัวจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูเลย เริ่มจากตัวไหนดี ตัวแรกเอาเป็นเจ้า d ิว w แมนก่อนละกัน d ิว w แมนนะครับ damage เป็น 34,375 ระยะ 69 cooldown 0.19 นะครับทำไมต้อง 69 วะ แอบเล่นท่ายากนะเราเนี่ย ส่วน DPS damage ต่อวินะครับ อยู่ที่วิละ 189,921.05 นะครับ ส่วนเจ้า Astro Large TV Man เนี่ย damage เป็น 22,500 ระยะ 69 เหมือนกัน cooldown 0.16 นะครับ DPS damage ต่อวินาทีเนี่ย ก็อยู่ที่ 118,421 ส่วนค่า strength เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ เอาเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ ไม่ก็ใส่ผิดแล้วลืมแก้อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกพี่เนี่ยพยายามคิดว่ามันอาจจะมีเรื่องของ status อื่นๆ แฝงเข้ามาหรือเปล่าไง ส่วนเจ้า Titan Printer Man นะครับเงิน 3,500 Payout Time เนี่ยก็ 30 วิเหมือนเดิม ตอนแรกนึกว่าลด cooldown มันจะลดด้วยเว้ย damage 31,250 ระยะ 28.75 cooldown 0.75 นะครับ DPS damage ต่อวินาทีนะครับอยู่ที่ 41,667 นะครับ อันนี้ปัดเศษขึ้น <laughs> รวมๆก็ประมาณเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยพี่ขัดใจตรงที่ว่ามันวง AOE ดูดิ แม่งแคบนะเว้ย แคบมากแล้วก็กัน stun ศูนย์ทีอ่ะคือวง AOE มันแคบเท่ากับเราต้องเอาร่างกายไปปะทะแล้วกัน stun ศูนย์ทีก็บรรลัยดิ ส่วนค่า strength ก็พี่ว่าเขาน่าจะใส่แบบเขาเรียกว่าไงอะตอนสร้างตัวละครมันจะมี default data ตัวละครเว้ย ก็ลืมลบค่า status ที่ไม่จำเป็นออกไปอะไรประมาณนี้เนาะ หรือถ้ามันมีข้อมูลแอบแฝงอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะ ส่วนตัวพี่หาข้อมูลไม่เจอว่า strength มันทำอะไรได้ เอาเป็นว่าสำหรับ 3 ตัวละครนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ เดี๋ยวลองวางตัวเยอะๆแล้วดูแล้วกันนะฮะว่าจะเคลียร์ wave ทันหรือเปล่า เพราะว่า the แบกของจริงในตานี้จะเป็นดีวูเมนเนาะ ถึงจะ damage เยอะแต่ว่ารูปแบบอื่นๆมันก็ไม่ได้เยอะตามมาด้วยนะครับ ก็อาจจะไปได้ไม่ไกลแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวพี่จะขอ auto skip ไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ สภาพนะฮะก็ยังพอเคลียร์ได้อยู่แหละแต่ต้องหยุด auto skip ว่ะ มันดูแบบ damage ไม่ทันอ่ะ อันนี้คือพี่แค่ skip ไม่กี่ wave นะเนี่ยเออ แปลกๆเว้ย อาจจะต้องเล่นแบบไม่ skip นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  <laughs> เดี๋ยว พวกเองสองตัวมาจากไหนเนี่ย what เดี๋ยว มัน warp มาจากไหนวะ เอ๊ะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนกันปะ อยู่ๆมันก็คลานมาจากกำแพงเว้ย ใช่เหรอ ได้เหรอวะ เดี๋ยว <laughs> ปล่อยแตกไปเลยแล้วกัน อยู่ๆแม่งก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ อาจจะเป็นบั๊กรูปแบบใหม่หรือเปล่านะฮะ อ่ะ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัวสายเติม2ตัวละครที่มาใหม่นะครับ พี่เนี่ยรู้สึกว่าถ้าส่วนตัวนะ พี่มองว่าไม่ควรซื้อว่ะ มันพูดยากอย่าง Astro TV Man ก็อย่างที่หลายๆคนด่าเนาะ ต่างชาติคอมเมนต์กันเยอะ ใช้เงินเยอะไป ส่วนดีวูเมนเนี่ยมันก็เป็น spare ที่วงไม่ได้กว้างเว้ย ต่อให้เป็นตัวละครที่มี damage เยอะตีกว้างนะครับ แต่ว่าลูกเล่นมันน้อยเนาะ แต่ในบรรดาตัวละครที่เป็นผู้หญิงก็ถือว่าดีนะ เพราะตัวละครผู้หญิงไม่ค่อยมีตัวไหนโหดเว้ย <laughs> ส่วน Astro TV Man พี่ว่าตัวเก่าดีกว่า ตัว Astro อัปเกรด Titan Camera นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ก็เดี๋ยวขอบอกลาไปกับเจ้ามินเนี่ยนฟันเหยินตัวนี้ด้วยนะครับ <laughs> ไปละเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย